สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว มีดนะครับ เนื่องจากมีดอันเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ลอกหมดแล้วนะครับ แลน GB 907 นะครับ ครับตัวนี้ ซึ่งต้องขอบคุณพี่วุฒิ Mr.Wut Tactical นะครับ ที่ ส่งมาให้ใช้งานนะครับ ก็หลายปีแล้วเล่มนี้น่าจะมีประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับ วัสดุ ด้ามเป็น G10 นะครับ ใบมีดเป็น Stainless Steel นะครับ ก็ ยังใช้งานได้นะ ยังใช้งานได้ดี แต่ว่าจากที่ผมใช้งานทุกวันเนี่ย ตัวเนี้ย น็อตด้านในมัน ติดขันไม่ออกแล้วนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ กรณีฉุกเฉิน แต่ว่าผมว่ามันลุยงานมาเยอะแล้ว ก็เลยจำเป็นน่าจะต้องปลดประจำการ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ต้องขอบคุณพี่วุฒิด้วย อันนี้ผมยังเก็บไว้อย่างดีนะครับ ก็กล่องก็ยังอยู่ดี ก็เดี๋ยวจะมา รีวิวมีดอันใหม่นะครับ ที่ ซื้อมานะครับ เป็น แบรนด์นี้ครับ ปลาหมึกนะ ผมจำยี่ห้อไม่ได้ ประมาณน่าจะเป็น PDW นะครับ PDW ตัวนี้นะ กล่องมันจะมาแบบนี้เลยนะ อันนี้ผมเสียเงินเองนะครับ ข้างใน ใส่มาแค่นี้เลย มีแค่นี้ ที่เลือกตัวนี้เพราะว่า งานมันค่อนข้างสวย จะแท้หรือว่า มัน เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันยาวๆอีกทีแล้วกัน นะครับ วัสดุจะคล้ายๆกับของตัวนั้นเนาะ ก็คือตัวด้ามเป็น G10 นะครับ ดูงานแล้วกัน มันจะคล้ายๆของ Spyderco นะครับ นะมันจะคล้ายๆของ Spyderco นะ อันนี้ความหนาของใบมีดนะครับ คลิปสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ ตรงนี้ นี้ วางได้4ตำแหน่งเลยนะครับ ที่ผมเลือกมาใบมีดจะเป็น ใบเรียบนะครับ ตอนนั้นที่ ร้านให้เลือกจะมีกึ่งหยักด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้จะหยักแล้วก็นี้เรียบนะครับ อันนี้ยิงเลเซอร์ PDW-028 G10 Handle นะครับ ใบยิงเลเซอร์ว่า D2 60 HRC 60 Hard Rockwell นะครับ เป็นความแข็ง ไม่รู้ว่ามันแข็งเท่านี้จริงไหมนะ ตัวปลดล็อกอยู่ด้านหลังนะครับ ผมจำชื่อเรียกไม่ได้ มันจะคล้ายๆของ Spyderco นะ กดแล้วก็ลง ตอนนี้ยังฝืดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวลองใส่น้ำมันกันสักนิดหนึ่ง เปิดก็ได้อยู่ การจับถือโอเค มา อันนี้แกะกล่องยังไม่เคยใช้เลยนะ แต่ลองดูว่าคมพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปรับยังไงก็ว่ากันนะครับ ออกใช้ได้ อันนี้เดิมๆเลยนะ เดิมๆแกะจากกล่องจากโรงงานมาเลย โอเคอยู่ ยังไม่เนียนซะทีเดียวแต่ก็ใช้ได้อะ ก็สำหรับมีดตัดถุงขนมก็โอเคนะ ความคมระดับนี้ ไว้มีของเล่นอะไรใหม่เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันแล้วกัน เดี๋ยวรอดูใช้กันยาวๆว่าจะเป็นยังไงกับตัว PDW-028 แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนพี่วุฒิกันด้วยนะครับ อันนี้มีดแลน GB 907 ใช้มา 5-6 ปีแล้ว โอเคมาก ขอบคุณครับ